สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราว เอ๊ะเอ๊ะมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วครับ กับเรื่องนี้เลย ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นคือเรื่องของแว่นสายตาที่เราใช้ใช้กันนี่แหละครับ ว่าแต่ เอ๊ะ แว่นสายตาที่เราใช้ใช้กันเนี่ย ใครเป็นคนคิดแล้วเริ่มใช้เมื่อไหร่ น่าสนใจไหมครับ มา ผมจะเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มกันที่ก่อนจะมาเป็นแว่นเลยนะครับ ในช่วงยุคกลาง นั้นมีการนำหินขยาย reading stone มาวางบนตัวอักษรเพื่อช่วยในการอ่าน โดยมีนักปราชญ์อย่างโรเจอร์เบคอนได้เขียนถึงการใช้เลนส์ดังกล่าวนั้น ไว้ราวคศ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด และยังมีหลักฐานชี้ว่าแว่นตาเกิดในอิตาลีตอนเหนือราวปลายศตวรรษที่ สิบสาม มีคำเทศของพราดา จอร์ดาโนดาพีซาปี หนึ่งสามศูนย์หก บอกว่าศิลปะแว่นนั้นเพิ่งค้นพบไม่ถึง ยี่สิบ ปี แล้วเวนิส มูราโนก็กลายเป็นศูนย์ผลิตแว่นที่สำคัญ โดยในรุ่นแรก ๆ ได้มีการใช้เลนส์นูน แก้สายตายาวกับผู้สูงอายุก่อน เพื่อใช้สำหรับอ่านหนังสือ ก่อนที่ต่อมาเลนส์เว้า แก้สายตาสั้นจะปรากฏแพร่หลายในยุโรป ราวศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก และต่อมาความเข้าใจเรื่องสายตาและเลนส์เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด เบนจามินแฟรงคลินคิด bifocal รวมเลนส์ไกลใกล้ไว้ในกรอบเดียวกัน ซึ่งมีการจดบันทึกแนวคิดนี้ไว้ในปี หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดห้า ต่อมาได้มีการผลิตแว่นตาจำนวนมากขึ้น และกรอบแว่นมีความทนทานมากขึ้นทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ จากของนักบวช นักวิชาการ จนกลายเป็นของใช้ประจำวันสำหรับทุกวัย สรุปโดยย่อๆก็คือ จากเลนส์ช่วยอ่าน สู่แว่นซึ่งเกิดในอิตาลีปลายศตวรรษที่ สิบสาม สู่นูน แก้สายตายาวกับผู้สูงอายุ ตามมาด้วยเลนส์เว้า แก้สั้นตามมา รวม bifocal ยุคแฟรงคลินทำให้แว่นใช้ได้จริงกับทุกชีวิตนั่นเอง เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวของแว่นสายตาที่เราใช้ใช้กัน สนุกและได้สาระใช่ไหมล่ะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ มีสาระ น่ารู้ น่าสนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เอ๊ะ ทำไม ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ by เจ ซี ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และมีสาระแบบนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ